สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ วันนี้ก็อยู่กับ Black Desert นะคะ กับแพทอัปเดตและกิจกรรมประจำวันที่ เจ็ด เอ่อ มิถุนายน สองห้าหกหก นะคะ ก่อนอื่นเลยต้องขออนุญาตขอบคุณสมาชิกช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ ที่ทำการสมัครสมาชิกช่องแม่บ้าน แล้วก็ขอขอบคุณผู้ดูในทุกๆช่องทางด้วยนะคะ เป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยจ้า เอาล่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็มาดูแพทอัปเดตแล้วก็กิจกรรมไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรให้เรากันบ้าง ไปเลย ฟิว หาเพิ่มเติมปรับปรุงนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของอาชีพเนาะวันนี้มีการเพิ่ม เอ่อ จะเรียกว่า อืม น่าจะมีการปรับปรุงวูซาเพิ่มนะคะ น่าจะเป็นไปในทางที่ เอ่อ ปรับอะไรเพิ่มขึ้นเพื่อให้การใช้ทักษะต่างๆนี้ลื่นไหลมากยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลย ก็คืออาวุธหลักของวูซานะคะ ถ้าก้อนเมฆผีเสื้อเนาะ ก็เพิ่มความเร็วในการหมุนนะคะ เมื่อใช้งานทักษะนี้ น่าจะเป็นท่า shift spacebar นะ ถ้าแม่บ้านจำไม่ผิดนะคะ แล้วก็ปรับเปลี่ยนท่าทางของท่า เอ่อ skill ก้าวย่างขุนนางนะคะ เมื่อใช้งานทักษะก้าวย่างขุนนางในระยะเวลา cooldown ก็จะมีการปรับเปลี่ยนท่าทางให้เรารู้ว่า เอ้ย นี่ cooldown อยู่นะ อะไรประมาณนี้ แล้วก็ ปรับเปลี่ยน เอ่อ มุมกล้องนะคะของทักษะบทเพลงแห่งจันทราและซาฮีจุติเนาะ เมื่อเรากดเชื่อมต่อกับบทเพลงแห่งจันทราและซาฮีจุติหลังทักษะผีเสื้อพยัคฆ์นะคะ ก็ เอ่อ ประมาณนั้นนะคะ คือ skill อันนี้เป็นปลุกพลังนะคะ skill ปลุกพลังของวูซาเนี่ยมันจะค่อนข้างแบบที่เคยพูดพูดไปในไลฟ์บ้างนะว่ามันเป็นแนวแบบกดต่อต่อเนื่องกันนะคะ อะไรประมาณนี้ แล้วก็ ถ้าพูดดำบทเพลงแห่งจันทรานะคะ อันนี้เป็น ulti หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ของวูซาก็มีการปรับเปลี่ยน เอ่อ แก้ไขคำอธิบายนะคะ ให้ตรงกับความจริงของการใช้งานและแก้ไขท่าทางของทักษะด้วยนะคะ ปรับเปลี่ยนผลของทักษะและค่าความเสียหายด้วย โอเค แล้วก็มีการปรับเปลี่ยนเลเวลการเรียนรู้ทักษะผลผลิตเบ่งบานเป็นเลเวล ห้าสิบแปด นะคะ แล้วก็เหมือนจะมีบาง skill อย่างเช่นผลิตดอกออกบานนะคะ เพิ่ม ค่าความเสียหายเนี่ย เพิ่มจากแบบคูณห้าเป็นคูณเจ็ด ก็คือฮิตเพิ่มขึ้นนะคะ ก็คือ สองพันสี่ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากคูณห้าเป็นคูณเจ็ด ก็คือเหมือนจะฮิตเยอะขึ้นนะ ถ้าแม่บ้านเข้าใจไม่ผิดนะแม่บ้านไม่รู้จะอธิบายยังไง แต่ว่าถ้าแบบบอกตรงไหนผิดไปยังไงต้องขออภัยไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ถ้าก้าวย่างนักพรต อ๋อ อันนี้ เออ อันนี้จะเป็น shift spacebar แต่อันเมื่อกี้ที่มันแก้เนี่ยไม่รู้ ไม่รู้มันเป็นอันไหน <laughs> เออ โอเค คือตอนนี้แม่บ้านพยายามฝึกเล่นวูสาปลุกพลังอยู่นะคะ ก็เลยพอจะรู้เรื่อง skill ของนางบ้าง แต่อาจจะไม่ได้แบบเซียน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ โอเค ก็ตอนนี้มีความรู้สึกว่าเท่าที่เขาปรับมาเนี่ยก็คือมีแค่เรื่องเหมือนแบบ ทำให้วูซาน่าจะเคลื่อนที่ได้คล่องมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่ยังไงก็คือต้องไปลองไม่รู้มันจะแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนยังไงนะคะ โอเค มีแค่นี้เลยสำหรับเรื่องอาชีพนะคะ ไม่มีอาชีพอื่นๆนะ อ่ะ ต่อไปนะคะ ไอเทมเพิ่มวิธีการแปรรูปกล่องระดับสีเขียวนะคะ ก็สามารถแปรรูปกล่องระดับสีเขียวได้แล้วนะคะ สามารถเอากล่องป้องกัน เอ่อ กล่องเกราะป้องกันโลคาบาทาทิรัตเฮอร์คิวลิสเฮเบ โชคลาภฟอร์จูน่านะคะ ไปกด L แล้วก็กด เอ่อ หลอมได้นะคะ ก็จะออกมาเป็นชิ้นส่วนเหล็กละลาย ห้าถึงเก้า อัน แล้วก็ได้รับอัญมณีสีฟ้า หนึ่งถึงสาม อันนะคะ ปรับใช้ผลเพิ่มความเร็วของอุปกรณ์แส้ม้าสำหรับรถม้านะคะ แล้วแล้วแพ็คนี้ก็เข้าแล้วนะคะสำหรับสายม้าฮูเร่ก็คือตอนแรกเลยเนี่ยจริงๆหลายๆคนก็เถียงกันอยู่เยอะเนาะแต่ว่าเนื่องจากมันไม่มีบอกเพราะฉะนั้นก็คือถือว่าไม่เพิ่มแต่ปัจจุบันตอนนี้แพทวันนี้นะคะวันนี้วันที่เจ็ด แส้ม้ามีผลกับรถม้าแล้วนะจ๊ะก็คือเพิ่มความเร็วรถม้าสูงสุดให้ด้วย นี่คือเจ๋งมากรถม้าก็คือแบบ จุกๆไปเลยนะคะคือแส้เนี่ยใครจะมาสายม้านี่แม่บ้านจะย้ำตลอดว่าแส้สำคัญมาก ทำเถอะทำไว้ใช้เลยนะคะยังไงมันมีผลหมด เพราะฉะนั้นต่อไปนี้ถ้าใครวิ่งรถม้าเนี่ยก็จะยิ่งแบบเวลเร็วจุกๆไปอีกนะคะ เพราะว่าแบบแส้จะมีผลกับรถม้าแล้วนะก็คือจะเพิ่มความเร็วในการวิ่งของรถม้าด้วยนะคะคือสมัยก่อนเนี่ยก่อนหน้าแพทวันนี้มันไม่เพิ่มเนอะมันจะเพิ่มให้แต่เฉพาะวิ่งตัวเดียวเท่านั้นนะคะ อ่าเพราะฉะนั้นปัจจุบันตอนนี้ถ้าใครใช้รถม้าแฟรี่ดอทเนี่ยจะถือว่ายังไงก็ยืนหนึ่งเนาะก็คืออันนี้เผื่อใครอยากรู้ด้วยนะคะถ้าใครจะมาสายม้านะแนะนำให้ทำแส้ม้ามาโนดไว้เลยนะคะซึ่งแม่บ้านก็เคยทำคลิปวิธีทำให้แล้วเนาะแล้วก็แต่ว่า ราคาของอาจจะไม่ใช่เท่าตอนนั้นนะเพราะว่าคลิปมันก็หลายปีแล้วนะ อ่า ทีนี้นะคะแม่บ้านขออนุญาตพูดนิดนึงว่าทีเนี้ยอันเนี้ยก็อาจจะแล้วแต่ตัดสินใจนะถ้าใครยังรู้สึกว่าไม่ได้อยากทำรถม้าหรือว่าขี้เกียจจริงๆก็วิ่งตัวเดียวก็ได้นะคะไม่ได้คือถ้าถามว่าอะไรวิ่งเร็วสุดก็คงจะต้องบอกว่าเป็นรถม้าป่าแฟรี่ดอทนะคะคือตอนนี้คือยืนหนึ่งเลยวิ่งเร็วสุดๆไปเลยยิ่งมีแส้ม้าตัวนี้มาเพิ่มอีกแบบช่วยเพิ่มความเร็วก็ยิ่งเร็วกว่าเดิมอีกแต่ถ้าใครรู้สึกว่าขี้เกียจจริงๆก็วิ่งตัวเดียวก็ได้นะคะไม่ได้ อาจจะต่างกันแหละแต่ทีเนี้ยมันอยู่ที่ความสะดวกของคุณเนาะถ้าคุณรู้สึกว่าแบบ ขี้เกียจจริงๆอ่ะอย่างแม่บ้านเองยังไม่ได้ทำรถม้าป่าแฟรี่ดอทเลยนะคะทั้งที่แม่บ้านก็อยู่กับสายม้ามาตลอดแต่ถ้าถามว่าถ้าเอาตามข้อมูลตามที่แม่บ้านเก็บข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยมันยังไงก็คือถามว่าอะไรเร็วสุดก็คือยกให้รถม้าป่าแฟรี่ดอทนะคะต้องเป็นรถม้าป่าแฟรี่ดอทเท่านั้นนะคือยืนหนึ่งจริงๆแต่อย่างที่บอกก็คือแต่ถ้าแบบใครจะแบบขี้เกียจเหมือนแม่บ้านอ่ะอันนี้แม่บ้านเข้าใจก็ <laughs> วิ่งตัวเดียวก็ได้ ถ้าขี้เกียจนะ แต่ถ้าใครแบบเออขยันหน่อย แล้วก็รู้ว่าโอเคก็ไปทำรถม้าป่าแฟรี่ดอทนะคะ สู้ๆ ใช้เวลาประมาณเดือนเดือนครึ่งเนี่ยแหละ มันก็เร็วกว่าสมัยก่อนอีกนะ อืม แต่แม่บ้านก็ยังขี้เกียจอยู่ดี <laughs> อยากจะตีตัวเอง <laughs> ฮ่าฮ่า โอเค แล้วก็มีการเพิ่มจำนวน เอ่อ ก้อนผลิต เอ้ย บอกว่าก้อนผลึกสิ แก้ไขจำนวนก้อนผลึกของ quest รายสัปดาห์นะคะ ที่ได้รับจากเจทีน่าเนี่ย เอ่อ เป็นร้อยสิบ ร้อยห้าสิบห้าอันเนาะ ซึ่ง เอ๊ะ มันแก้ไปแล้วไม่ใช่หรอ หรือว่ามันบักอยู่มันเลยไม่ขึ้นหรอ อืม น่าจะอย่างนั้นมั้ง เพราะอันนี้เขามาบอกว่าแก้ไขจำนวนที่แบบให้มันตรงนะคะ แต่ว่าโอเค ไม่เป็นไร ต่อไปนะคะ monster ในอาโทรักซิออนในชิคาราเคียนะคะ เจ้าน้องปลานะคะ ที่มันจะแบบตกลงไอ้ตัวนี้มีแสงหรือไม่มีแสงนี่อะไรอย่างนี้ ได้ปรับเปลี่ยนน้องใหม่แล้วนะ ว่าตัวที่มีแสงตัวนี้เติมพลังจะเป็นแบบขวานะคะ ก็คือจะมีแสงสีเหลืองกระพริบกระพริบนะคะ จริงๆทำเป็นคนละตัวไปเลยได้ไหม <laughs> ตัวไหนไม่มีแสงก็คือจะไม่มีแสงอะทุกคนจะไม่มีแสงแบบไม่มีอะไรเลยนะคะ ก็ลองดูเปรียบเทียบกันดูนะฮะ ประมาณนี้ก็แก้มาเพื่อแบบให้มันดูง่ายขึ้นนะคะ แต่ว่าไม่รู้มันจะบักเปล่าอะบางทีคือบักมันแบบบักมันไม่เห็นเลยไง คือแบบไม่เห็นเลยอะ <laughs> โอเคต่อไปนะคะ quest นะคะ quest ความรู้มีการแก้ไขให้สามารถรับความรู้ เอ่อ สินค้าลักลอบนำเข้าที่ไม่สามารถรับได้ดังต่อไปนี้จากนักลักลอบค้าขายนะคะ เออ โอเค แล้วก็ ต่อไป เอ็น พี ซี มีการ เอ่อ อันนี้เป็น เอ็น พี ซี พื้นหลังเสียงประกอบนะคะ ก็คือมีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งของวัตถุพื้นหลังบางส่วนเพื่อทำให้การเคลื่อนที่ ก็คือมีการปรับเปลี่ยน เอ่อ การวางตำแหน่งของบางจุดนะคะ เพื่อให้เวลาเราวิ่ง เอ่อ อัตโนมัติเนี่ย มันไม่ติดนะคะ ก็โอเคถือว่าเขาก็ยังใส่ใจรายละเอียดอยู่นะคะ เขาก็พยายามปรับในหลายๆพื้นที่ ให้แล้วนะคะ โอเค ดีงามมากๆ ต่อไปนะคะ ทางเลือกของนักผจญภัยอื่น อันนี้คืออะไรเลยเนี่ย เออ เป็นระบบไอ้นี่แน่เลย ขอดูก่อน อ่า เป็นการเสริมประสิทธิภาพอุปกรณ์ทูบัลล่าระดับดีเนี่ยต้องใช้กี่ stack นะคะ คือเหมือนกับว่าเขาเพิ่มระบบที่ทำให้เราสามารถเห็นข้อมูลอ้างอิงว่า เฮ้ย เวลาเขาตีบวกของสิ่งเนี้ย เขาใช้เฟลประมาณเท่าไหร่ อะไรประมาณนี้นะคะ อ่า โดยเขาก็บอกว่าใครที่ยังไม่ ค่อยชิน ไม่ค่อยชัวร์ การแบบเตยบวกพวกเนี้ยก็จะได้แบบดูเป็นแนวทางได้นะคะว่า เอ้ย คนอื่นเขาใช้ fail stack เฉลี่ยแล้วเท่าไหร่อะไรยังไงประมาณนี้เนาะ ซึ่งก็มีการเพิ่มเป็นฟังก์ชันเข้ามานะคะ ซึ่งมันจะเป็นข้อมูลอ้างอิงเกี่ยวกับการเสริมประสิทธิภาพอุปกรณ์ ซึ่งเขาบอกว่าสามารถตรวจสอบค่าอัตราเสริมประสิทธิภาพอุปกรณ์ผ่านทางปุ่มที่อยู่ฝั่งขวาได้เมื่อทำการเสริมประสิทธิภาพอุปกรณ์กับผู้ดำนะคะ ก็อ่ามันนี่มันจะมีอยู่ตรงเนี้ยเห็นปะมันจะเป็นแบบว่าทางเลือกของนักผจญภัยอื่นนะคะซึ่งโอ้อันนี้ก็ถือว่าดีนะ เพราะว่าแบบ เอออย่างเงี้ยบางทีถ้าบางคนอาจจะไม่ได้ดูแม่บ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อาจจะไม่รู้อย่างแม่บ้านเองบางทีก็ก็จะรวบรวมข้อมูลได้ว่าเอ้ยเขาตีแบบสมมุติว่าตีทูบาร่าเท่าเนี้ยเขาใช้อะไรยังไงเฟลเท่าไหร่อะไรกันบ้างอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็คือสามารถจะแบบดูในเกมได้เลย เดี๋ยวเขาน่าจะแบบเก็บข้อมูลเก็บสถิติไว้นะคะว่า ประมาณเฟลเท่านี้เท่านี้ตีติดอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งก็จะเป็นตัวเลือกได้ดีเลยสำหรับคนที่กำลังจะตีบวกของทุกๆอย่างนะคะ ก็จะได้แบบเป็นทางเลือกไปเนาะว่าเออเอ้ยใช้เท่าไหร่ดี ฉันจะตีบวกของสิ่งเนี้ย ฉันจะใช้เท่าไหร่ดี ฉันจะเอายังไงดีอะไรเงี้ย ก็ถือว่าดีนะคะ ถือว่าระบบดีๆเลย ทำให้แบบเราแบบ เอ๊ะ ฉันจะเอาเฟลเท่าไหร่ดีนะอะไรเงี้ย โอเค ก็ไปดูกิจกรรมกันค่ะ เพราะว่าสำหรับแพทวันนี้มีเพียงเท่านี้เนาะ ไปไปดูกิจกรรมกันดีกว่านะคะ ว่ามีอะไรให้เรากันบ้าง ไปเลย ฟิว กิจกรรมนี่มันเครื่องดินเผาสีขาวล้ำค่าหรือเครื่องดินเผาสีขาวที่เสียหายกันนะ เครื่องปั้นดินเผาที่มาจากประเทศแห่งรุ่งอรุณ เอ่อ เครื่องปั้นดินเผาที่เต็มไปด้วยฝุ่นที่ได้พบจากการล่าหรือเก็บรวบรวม ว้าว ถ้าเอาเครื่องปั้นดินเผานี้ไปปัดฝุ่นแล้วจะเป็นยังไงกันนะ กิจกรรมนี้นะคะ ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองห้าหกหก เลย โดยไปตีมอนหรือว่าเก็บรวบรวมนะคะ คุณก็จะได้รับเครื่องปั้นดินเผาที่เต็มไปด้วยฝุ่นนะคะ แต่ว่าคุณจะไม่ได้รับจากการตักน้ำขุดดินรีดนมนะคะ แต่อย่างอื่นคือได้หมดนะคะ อ่ะ แล้วเมื่อเราคลิกขวานะคะ ที่เครื่องปั้นดินเผาที่เต็มไปด้วยฝุ่นจะสามารถตีราคาได้ก็คือเอาไปปัดฝุ่นปุ๊บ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 เสร็จแล้วมันก็จะกลายเป็นเครื่องปั้นดินเผาที่งดงามหรือที่เสียหายนะคะ เสร็จแล้วสามารถนำเครื่องปั้นดินเผานี้นะคะ ไปตีราคา ไปแลกเปลี่ยนกับนักค้าเครื่องปั้นดินเผานะคะ แจด็อกที่หมู่บ้าน เอ่อ ที่ไหนวะเนี่ย เดี๋ยว ที่หมู่บ้านมูดิมนัมโพนะคะ ซึ่งอยู่ในประเทศรุ่งอรุณ ซึ่งจะเข้าวันที่ สิบสี่ มิถุนายน อ๋อ ก็คืออันเนี้ยให้เราเหมือนกับสะสมไว้ก่อน เสร็จแล้วเราก็แบบไปกดตีราคา ก็คือกดกดจิ้มมันนะนะ แล้วออกมาเป็นอะไรเราก็เก็บไว้ก่อนนะคะ เสร็จแล้ววันที่ สิบสี่ มิถุนายนพุธหน้านั่นเองนะคะ ก็สามารถนำไปแลกเปลี่ยนของกับ เอ็น พี ซี ได้นะคะ เขาเรากำลังจะล่อลวงเรานะคะ ให้ไปเที่ยวประเทศรุ่งอรุณกันนะคะทุกคน โอเค โอเค ซึ่งของข้างในนะคะ ถ้าเกิดเป็นงดงามนะคะ ก็คือของดีมาก ของมูลค่าต่ำสุดเนี่ย จะเป็นเฟลสแต็กห้าสิบ กับสเก็ตความทรงจำห้าอัน แล้วก็กล่องช่วยเสริมประสิทธิภาพนะคะ ประมาณนั้น แต่ถ้าคุณได้ของดีๆหน่อยเนี่ย คุณมีโอกาสได้ของมูลค่า สิบ ล้าน เจ็ดสิบ ล้าน สามสิบ ล้าน โอ้โห แล้วก็มีกล่องฝึกไม้ฝีเท้าจากหินคอนห้าร้อยก้อนนะคะ อะไรประมาณนี้ แล้วก็มีของแต่งบ้านด้วย เซตน้ำชาฮาโชนะคะ แล้วก็มีแร่สุกสว่างนะคะ สามสีเลย ก็ไปสุ่มกัน แต่ถ้าเกิดเราได้เครื่องปั้นดินเผาที่เสียหายนะคะ เราก็เอ่อมูลค่าของต่ำสุดนะคะ จะเป็นแบบหินคอนสิบอัน เฟลสแต็กสี่สิบ เอ่อหินจงหินจีนะคะ หนึ่งก้อนหรือยี่สิบก้อนนะคะ แล้วก็สเก็ตสามอัน แล้วก็มีเอ่อของที่มูลค่าห้าล้านด้วยนะคะ หรือว่า ห้า เอ็ม นั่นเอง แล้วก็ถ้าเป็นของรางวัลเจ๋งๆหน่อย ก็จะเป็นหินคอนหนึ่งร้อยอัน สเก็ตความทรงจำห้าสิบอันนะคะ แล้วก็หินจียี่สิบก้อนนะคะ ประมาณนี้ อ่ะ ก็โอเค กิจกรรมสะสมรางวัลทุกวันไปจนกว่าประเทศอรุ่งอรุณจะเปิดออก ก็ตั้งแต่วันที่ แปด มิถุนายนนะคะ ถึง สิบสี่ มิถุนายน ก็เชื่อมต่อเกมนะคะ ครบ หกสิบ นาที คุณจะได้รับยาเสน่ห์ลึกลับ สอง ขวด เหรียญตาเจทีน่าทองคำนะคะ แล้วก็คัมภีร์เพิ่มอัตราการ drop และเมื่อเชื่อมต่อเกมครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีนะคะ จะได้รับเครื่องปั้นดินเผา ก็คือกิจกรรมเมื่อกี้เลย เครื่องปั้นดินเผา เขาเรียกว่ากิจกรรมเครื่องปั้นดินเผาแล้วกันเนาะ จะได้ไม่งงก็ อ่า นั่นแหละ เอา เอา เอาเครื่องปั้นดินเผาตัวนี้ไป ไปสะสมนะคะ แล้วก็ได้รับใบอัญเชิญหัวหน้าหน่วยปิดล้อมชานิวปลุกพลังด้วย แล้วก็เหรียญตาทองคำเจทีน่าสองอันนะคะ ง่ายๆเลยก็คือออนเกมให้ครบวันละหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีนะคะ คุณก็จะได้รับของไปทั้งหมดเลยนะ กิจกรรมร้านค้าซิลเวอร์ปรับใหม่ทุกวันก่อนการมาถึงของประเทศรุ่งอรุณนะคะ ก็จะมีของในร้านค้าซิลเวอร์นะคะ ตั้งแต่วันที่ เจ็ด มิถุนายนถึง สิบสี่ มิถุนายน สองห้าหกหก เลย โดยไปที่ร้านค้าเพร์ลนะคะ หรือว่ากด เอฟ สาม นะคะ ตรงแนะนำแล้วก็ไอเทมกิจกรรมซิลเวอร์นะคะ ซึ่งของวันนี้เลยนะคะ สดๆใหม่ๆเลย ก็คือจะเป็นคูปองลดราคา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็กล่องชาคาทูเลือกรับ ปรบมือ เป๊ะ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  ซึ่งโอ้ดีงามมาก วันที่สองนะคะ จะเป็นกล่องช่วยเสริมประสิทธิภาพแบบที่สองนะคะ วันที่สามเป็นยาสมุนไพรที่เป็นพลังแห่งฤดูใบไม้ผลิ วันที่สี่นะคะ หนึ่งร้อย เอ้ย หินครอน หนึ่งร้อย อัน และคูปองลดราคา สิบเปอร์เซ็นต์ วันที่ห้านะคะ จะเป็นกล่องเลือกคนงานระดับช่างนะคะ แล้วก็วันที่หกเป็นเฟสแต็กหกสิบ วันที่เจ็ดนะจ๊ะ จะเป็นเครื่องปั้นดินเผา สีขาวที่งดงามหนึ่งอัน และเครื่องปั้นดินเผาที่เสียหายห้าอันนะจ๊ะ ให้เอาไปสุ่มเนาะ อ่ะ ของพวกนี้นะคะ ทุกอย่างเนี่ย ราคาจะอยู่ที่หนึ่ง หกร้อยสิบสี่ silver นะคะ ก็คือเอาเงินในเกมนั่นแหละซื้อ ทีนี้แม่บ้านจะบอกก่อนว่ามันอยู่ถึงวันที่ สิบสี่ มิถุนายนก่อนปิดเซิร์ฟเวอร์เท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใคร กลัวตัวเองลืมก็จะแนะนำว่าให้ซื้อเก็บไว้ทุกวันนะคะของพวกนี้เพราะว่ามันดีมากแล้วก็คูปองลดราคาอีก แต่ว่าถ้าใครอยากจะไปซื้อทีเดียวเลยก็รอวันที่สิบสี่หรือว่าวันอังคารที่สิบสามเนี่ย ถ้ายังไงก็อย่าลืมซื้อให้หมดนะคะก็คือเตือนไว้ก่อนก็คือประเทศรุ่งอรุณเข้าเนี่ยไอ ของพวกเนี้ยที่มาขายให้เราเจ็ดวันเนี่ยหายหมดเลยนะก็คือดองไม่ได้นะคะหมายถึงว่า มันมีเวลาอาทิตย์เดียวอ่ะเออถ้ายังไงเกิดใครมาดูคลิปแม่บ้านทีหลังอะไรยังไงก็นึกขึ้นได้ก็รีบไปกดไว้ก่อนนะคะเพราะว่าคูปองลดราคาก็มาโอเคเลยนะเนี่ย อ่ะโอเคสำหรับวันนี้นะคะมีแพทอัปเดตแล้วก็กิจกรรมประมาณนี้นะคะถ้ายังไงก็อย่าลืมกด Like กด share กด subscribe ช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเอาไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่บ้านเนาะสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะแล้วเจอกันใหม่เด้อบ๊ายบาย